หนูก็ทำคลิปอยู่
สวัสดีโคโน่
พี่เตอร์แต่หนูก็ทำคลิปอยู่หนูหาที่ไม่เจอเนี่ย โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ยังไม่มีวิดีโอ
เราตานี้เรากำลังจะเป็นกำลังเสริมใหม่คนใหม่
ไม่ตายทำตัวไม่
เออพี่เตอร์ แล้ววันนี้พาหนูไปซ้อมด้วยล่ะ
คนใหม่
เฮ้ยเจ็บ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 
อยู่นู่น เอ้ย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 
บุกไปด้านหลังมันเลยเฮ้ยเดี๋ยวได้จัดการด้านหลังมันเลย ไป ไปบุกทางมาเลย
เมื่อกี้พี่เตอร์เล่นกี่คนเหรอ
ฉันเล่นแบบบุก
ถ้าเล่นบุกมันจะดีกว่า
แมนแมนแมน
Triple kill.
ไปหมดเลยเหรออยู่ไหนอะ เอาลงมาหมดนี่เลยเหรอ
มันอยู่ชั้นบนหมดนี่เลยค่ะ
แม่งก็ลงมาชั้นล่างให้พวกนี้ค่ะโอเค มีชุดเกราะสามให้ครับ
ไอ้
ชุดเกราะสองด้วยครับ มีชุดเกราะสามแล้วครับ
โคโน่ทำไมถึงตอนที่ฉันตื่นมาโคโน่เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยอ่ะ
แกตาฝาดเองมากเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ได้ตาฝาด
เฮ้ย นอน
เฮ้ยมันมีวอหมาว่ะ
คือโอนตินฟีฟ่า FC มา
เฮ้ยใจแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
ไปสอง
มันปืนเอาปืนหนูไปหรือเปล่า ไม่เอาใช่ไหม
จริงดิ
บุก เป็นสายบุกเป็นสายบุกครับ
สายบกครับ
ก็สาม อัน
นี่
นี่ครับพี่ส่งชุดเกราะไปเลยครับพี่ส่งชุดเกราะสองอัน
มีใครเอาเห็ดใครเอาเห็ด
เราเอาไปแล้วอ่ะเนี่ยเหตุของเราเน็ตนึง
เกาะสามชุดเกราะเก่าชุดเกราะใหม่ชุดเกราะใหม่
หนูยังไม่มีปืนอัปเดตใหม่
ลูกซองเลยนะฉันไม่ได้ซื้อลูกซองเลย
มีใครจะลูกซองไหม
ไม่ได้ซื้อ
เราซื้อ
มาดิ แต่ว่าไม่ใช่ลูกซองพกนะ ไม่ใช่ลูกซองพก
เฮ้ยจริง
ลูกซองพกไหม
ไม่มี
เขาไม่ชอบใช้
ใช่
แต่ไม่รู้เราซื้อมาทำไม
ไก่
ซื้อมามีเงิน มีเงินแค่นั้นอะ นั้นเลยซื้อแค่นั้น
เฮ้ยเจอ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  ชั้นบนชั้นบนหนึ่งชั้นบนหนึ่ง
อยู่ข้างบนแกโคโน่
โอเคเฮ้ย ชุบนะ
เดี๋ยวหนูบุก
บุกเลยเหรอ
เออ
ตายปะเนี่ย
ไม่ตายมันตายไปแล้ว
โดดลงมาจากหน้าต่างนะ
Double kill.
อันนี้เป็นเสียงกระแบ
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเฮ้ย
ไอโอนติด ไอเสื้อโอนตินอ่ะ นี่ อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงพี่เตอร์พี่เตอร์หันมาดูด้านหลังกันพี่เตอร์
Kill.
มันข้ามตัวจะศัตรูมาโดย
เฮ้ยผิด โอ้ย
Double kill.
ซ้ำมาก่อนไอเสื้อโอนตินเนี่ยมันเติม
ไอโอเวติน
มันเติมอ่ะ มันซื้อโอนตินมาเลย อ่ะคราวนี้ซื้อลูกซอง
เฮ้ยซื้อได้แค่เดียวอ่ะ
แล้วก็เหมือนกันอุ้ยเกาะสามก็โดนมันเยอะเลย สวยแน่ มีแค่ลูกซองอันเดียว หัวแหละ
ไม่อยากเล่นแล้ว ไป
ไปเล่นโซนกัน
เอ้ยไปเล่นโซนไปเล่นโซน อยากไปเล่นโซนอ่ะ
ตอนไหนนะ โคโน่ thank you พูดภาษาอะไรวะ
บอสแลงเก
พูด
พูดไก่อ่ะคิดว่าไก่อ่ะพี่เตอร์
อืม